นี้เป็นโจทย์ตัวอย่างของ เรื่องของ สัมพัทธภาพนะครับผม ก็บอกว่ามียานอวกาศ ออกจากโลกและเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว 0.9900 c c นี่คือความเร็วแสง ไปยังดาวเวกา ซึ่ง เป็นระยะทาง 26 ly นี่คือปีแสงก็คือ light year How much time will have ก็คือจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ที่เวลาของโลก นั้น วัดได้ A โดยที่ การท่องเที่ยวไปถึงดาวเวกา B คำถามข้อ B ก็คือ เมื่อโลก ได้รับข้อความจาก ผู้ ท่องเที่ยว ซึ่งเพิ่งถึง แล้วก็ C ผู้สังเกตบนโลกจะแก่ลงเท่าไหร่เมื่อคำนวณ ว่าผู้ท่องเที่ยวนั้น How much older will the Earth observer calculate the traveler อ๋อ ก็คือว่า ผู้สังเกตจากบนโลกเนี่ยจะคำนวณ ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย มี อายุที่วัดได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ ก็คือวัดจากเฟรมของเธอโดยที่ เธอนั้นถึงดาวเวกา เทียบกับตอนที่ถ้าเธอนั้น อยู่บน เทียบกับเธอนั้นเริ่มทริป โหอันนี้มันงงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากแต่ว่า คำที่มันใช้มันจะงง เพราะว่ามันจะมีทั้งผู้สังเกตแล้วก็ผู้ท่องเที่ยว แต่ เดี๋ยวลองอ่านดูแล้วก็จะ เริ่มพอเข้าใจต้องอ่านหลายๆรอบ ข้อแรกเอาข้อแรกก่อนข้อแรก เมื่อผู้ท่องเที่ยวถึงดาวเวกา ก็คือ how much time time จะ เป็นเท่าไหร่เมื่อผู้ท่องเที่ยวถึงดาวเวกา ก็จะเห็นว่า ตอนแรกเนี่ย มันใช้หน่วย light year นั้นเราใช้หน่วย light year เหมือนเดิม เพราะว่าเคยไปทำแบบ ไม่ใช้หน่วย light year แล้วมันต้องไปคูณว่า1 light year มัน เท่ากับเท่าไหร่ โดยต้องไปคูณ3 6 5คูณ24คูณ60คูณ60 ตรงนั้นมันจะลำบาก นั้นก็เริ่มเลยก็คือข้อ A ข้อ A เนี่ย จากโจทย์ให้มา v มันเท่ากับ 0.99004 ให้มาจากตรงนี้ แล้วก็ s เนี่ยระยะทาง spatium s v เท่า s ส่วน t s เนี่ยมันคือ 26 light year ก็คือระยะทางเป็น 26 ปีแสง ตรงนี้เราไม่ต้องแปลงเป็นเมตรก็ได้ ไม่งั้นมันจะคำนวณยุ่งยากมาก เคยแปลงแล้วเหนื่อยมาก นั้นจาก v เท่ากับ s ส่วน t นั้น t มันจะเท่ากับ s ส่วน v ซึ่งมันจะเท่ากับ 26 ซึ่งถ้าเราเคลื่อนที่ด้วย 1 ปีด้วยความเร็วแสงเนี่ย ในหนึ่งก็ใช้เวลา 26 ปี แต่เราไม่ได้ถึงความเร็วแสงเราเป็น 0.99 ของความเร็วแสงนั้นมันก็จะกลายเป็น 26.26 year โอเค แล้วก็ตอบข้อ A ส่วนข้อ B เมื่อผู้สังเกตบนโลกได้รับข้อความจากนักท่องเที่ยว ซึ่งมันก็ต้อง นักท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องไปถึงที่นู่นก่อน แล้วก็จากที่นู่นเนี่ยก็ส่งมา นั้นมันก็จะกลายเป็น 26.26 บวก 26.26 แล้วมันจะเป็น 52.26 ปี โอเค นี้ถ้าคิดเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า พอถึงปุ๊บแล้วก็ส่งมาเลย แต่ตอนที่ถึงปุ๊บเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ซึ่งถ้าตรงนั้นเรารู้ส่งมากลับก็เป็นแค่ 26.26 ปี แต่อันเนี้ยก็คือกรณีที่เดินทางไปแล้วก็ข้อความแล้วก็อันนั้นนะมันส่งกลับมาอีกก็มันก็จะเป็น 26.26 บวก 26.26 โอเคนั้นข้อสุดท้ายข้อ C ข้อ C เนี่ยมันถามเรื่อง time dilation ซึ่งเราเขียนสูตรไปก่อนเลย t เท่ากับ t 0ส่วนด้วย square root 1ลบ v ส่วน c กำลังสอง ซึ่ง v ส่วน c เนี่ยมันคือเบต้าโอเค นั้น t ส่วน t 0มันเท่ากับ 1 ส่วน 1 ลบนี่เป็น square root v ส่วน c กำลังสองโอเค ซึ่ง t ส่วน t 0เนี่ยมันก็คือแกมมาโอเค1ส่วน 1ลบแล้ว v เนี้ยเรารู้ว่ามันคือ 0.99 หาร 1กำลังสองนั้นแกมมาเนี้ยเราจะได้ค่าเป็นประมาณกดเครื่องคิดเลขแล้วมันจะได้เป็น 7.09 ซึ่งคำถามของเขาเนี่ยก็คือว่า calculate traveler measure from her frame ก็คือว่าวัดจาก how much older will Earth observe calculate the traveler ก็คือว่าจะแก่ไปเป็นเท่าไหร่เมื่อ Earth observe calculate the traveler measure from her frame ซึ่งมันก็จะกลายเป็น ที่เรารู้ก็คือ 26.26 เนี่ย แล้วก็มาหารแกมมาคือ 7.09 ซึ่งมันก็จะตอบเป็น 3.7 โอเค ก็เห็นว่ามันจะมี time dilation 3.7 year โอเค แล้วเราก็ตอบ A B C แล้วทั้ง 3 ข้อ ก็ประมาณนี้ครับ